สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปลดล็อกเครื่องนะครับของ Mobira UP2248 นะครับเป็นตัวนี้นะครับ วิธีปลดล็อกนะครับอ่ะให้ดูก่อนนะครับเนี่ยสัญลักษณ์ลูกกุญแจนะครับตัวนี้นะครับพอมันติดตัวนี้อยู่นะครับ เราจะกดตัวไหนไม่ได้นะครับเนี่ยครับเนี่ยครับกดไม่ได้นะครับ กดตัวเลขไม่ได้นะครับ จะกดได้เฉพาะ PTT เท่านั้นนะครับเนี่ยครับ PTT เวลาส่งออกนะครับเนี่ยครับได้เลยนะครับเนี่ยส่งออกได้เลยกะรับฟังเท่านั้นนะครับนอกนั้นทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะมันติดล็อกเครื่องอยู่นะครับ วิธีปลดล็อกก็ไม่ยากครับวิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับ กดฟังก์ชันไปหนึ่งทีเนี่ยฟังก์ชัน แล้วก็กดenter นะครับตัวขวามือสุดนะครับกดฟังก์ชันหนึ่งทีครับปุ๊บตัว F มันจะขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็กด enter หนึ่งทีครับปุ๊บเห็นไหมครับหายเห็นไหมครับวิธีปลดล็อกเครื่องนะครับ ก็ไม่ยากนะครับก็กดความถี่ได้เลยนะครับกดความถี่หรือปรับเปลี่ยนช่องได้เลยครับเนี่ยครับปรับเปลี่ยนช่องได้เลยนะครับถ้าเราจะกดความถี่เราก็เข้าโหมด VFO ก่อนนะครับเนี่ยครับ1 5 3 6 2 5นะครับเนี่ยกดได้เลยครับเนี่ยกดได้เลยนะครับล็อกเครื่องก็กลับทำเหมือนเดิมครับมาทำเหมือนเดิมนะครับ กดฟังก์ชันไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็กด enter หนึ่งทีนะครับทำพร้อมกันนะครับ ล็อกเครื่องครับทีนี้ enter หนึ่งทีปุ๊บตัว F มันก็จะขึ้นนะครับ เสร็จแล้ว enter หนึ่งทีปุ๊บเห็นไหมครับ ลูกกุญแจมากดอะไรไม่ได้นะครับ ทีนี้ปรับเปลี่ยนอะไรก็ไม่ได้ครับเนี่ยครับไม่ได้เลยนะครับ คือล็อกหมดนะครับยกเว้น PTT นะครับ กดวอออกได้อย่างเดียวนะครับ กับรับฟังเท่านั้นนะครับวิธีปลดล็อกแล้วก็วิธีล็อกเครื่องก็ไม่ยากนะครับลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำดูครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ